สวัสดีครับเพื่อนๆชาววิถีเกษตรคนเอามันครับ นี่มีโอกาสได้มาถ่ายรถเสี่ยปุ้งครับผม เอาผานทำรุ่นมันครับ มายกร่องครับยกร่องมันครับ เป็นร่องคู่ครับ ใส่ล้อปกติด้วยครับ นี่ครับ ใส่สลัก ตัวสุดท้ายเลยครับ ตัวต่ำตัวต่ำสุดเลยครับ
ไม่มีไปถ่ายมันมาต้องไปแถลงมันด้วยนี่
ตัวต่ำสุดเลยครับ ขานี่ ถึงใบผานนี่ เก้าสิบเซนครับผม เป็นผานใบ สิบแปดนิ้วครับใบจักรนี่ใบสับนี่ ใบสับสิบแปดใบนี้ ยี่สิบสองครับผม จากนี่นะครับมาถึงปลายผานก็เก้าสิบเซนครับผม โครงผานก็ ความกว้างอยู่ประมาณ เมตรห้าสิบครับผม เวลายกร่องมันก็ใบคู่หน้าก็พนม พนมเข้าครับผมคู่หลังพนมออกครับเบิกออกครับผม มีถังปุ๋ยด้วยครับ เป็นถังปุ๋ยแบบมอเตอร์ครับ ดี ซี สิบสองโวลต์ครับผม เป็นถังเลสครับทาสีเฉยๆครับ ออกสองทางครับปุ๋ย นี่เป็นปลั๊กครับผม ไว้ต่อกับแบตเตอรี่ครับ มี จุดไว้ดูปุ๋ยครับผม นี่ครับ เป็นมอเตอร์ ดี ซี ครับผมไม่ใช่มอเตอร์ปัดน้ำฝนครับ ยกล่องมัน ทำรุ่นแล้วก็ยกล่องมันครับผม ใส่ปุ๋ยได้ด้วยครับผม นี่ครับ สลักมีทั้งหมดห้ารูครับ แต่ถ้าใส่ล้อปกตินี่ใส่ล่างสุดเลยครับ อันนี้ก็ใส่ล่างสุดเหมือนกันครับแกนกลาง คูโบต้า สี่เจ็ดศูนย์แปด SP ครับ ล้อปกติครับ ซื้อมาทำรุ่นมัน ก็เอามายกล่องมันได้ด้วยครับผม ประโยชน์สองอย่างเลยครับผม ถ้าใครกะว่าจะไปเอา ไม่มีผานทำรุ่นไม่มีผานยกล่องมันนี่ครับเอาผานทำรุ่นมันไปทำด้วยครับ